พระเจ้าบอกว่าจงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลาเอเมนไหมครับ ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่าจงชื่นชมยินดีเถิด จงให้จิตใจที่อ่อนสุภาพของท่านประจักษ์แก่คนทั้งปวง องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ใกล้เราแล้วเอเมนไหมครับพระเจ้าทรงอยู่ใกล้เรา อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลยแต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้า ด้วยการอธิษฐาน การวิงวอนกับการขอบพระคุณขอบพระคุณแล้วสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจ และความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์นี่คือพระสัญญาของพระเจ้าถ้าเราทูลขอกับพระเจ้า ด้วยการอธิษฐานการวิงวอนการขอบพระคุณพระเจ้าจะคุ้มครองไม่เฉพาะร่างกายเราจิตใจของเราด้วยพระเจ้าจะคุ้มครองเรา พี่น้องท่านใดที่ยังนั่งอยู่คนเดียว มีไหมครับ
โปรดหาคู่
ปวดหาคู่ครับ เพราะเพลงที่เราจะร้องด้วยกันเราเป็นหนึ่งในความรักของพระคริสต์ เรานั่งคนเดียวเราเป็นหนึ่งอยู่แล้วไม่แปลกใช่ไหมครับแต่ถ้าเรานั่งสองคนเราเป็นหนึ่ง นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาพี่น้องที่นั่งคนเดียวครับ น้องจิวเอานะมานั่งกับพี่จิวหน่อย แบงค์คู่กับดาแล้วเนาะ คุณสมศรีกับคุณน้ำคู่กันดีไหมครับ ยังขาดอยู่นะ โอเคเราจะร้องเพลงเราเป็นหนึ่งในความรักของพระคริสต์ด้วยกันครับพี่น้องยืนขึ้นครับ เราเป็นหนึ่งในความรักพระคริสต์ เราเป็นหนึ่งในความรักพระคริสต์ วิญญาณจิตเราผูกพันกับองค์พระวิญญาณเราเป็นหนึ่งในความรักพระคริสต์เราเป็นหนึ่ง เราเป็นหนึ่งในความรักพระคริสต์ เราเป็นหนึ่งในความรักพระคริสต์ วิญญาณจิตเราผูกพันกับองค์พระวิญญาณเราเป็นหนึ่งในความรักพระคริสต์ขอให้เราร่วมร้องเพลง ขอให้เราร่วมร้องเพลงสรรเสริญ เปิดดวงใจรับความรักพระเจ้าให้เราจับมือกัน ให้เราจับมื อกันและประกาศให้โลกรู้เราเป็นหนึ่งในความรักพระคริสต์เราจะร้องอีกรอบหนึ่งเราเป็นหนึ่งในความรักของพระคริสต์ ในความรักพระคริสต์ เราเป็นหนึ่งในความรักพระคริสต์ วิญญาณจิตเราผูกพันกับองค์พระวิญญาณเราเป็นหนึ่งในความรักพระคริสต์ขอให้เราร่วมร้องเพลง เราร่วมร้องเพลงสรรเสริญ เปิดดวงใจ รับความรักพระเจ้า ให้เราจับมือกันและประกาศให้โลกรู้เราเป็นหนึ่งในความรักพระคริสต์ให้เราจับมือกัน ให้เราจับมือกันและประกาศให้โลกรู้เราเป็นหนึ่งในความรักพระคริสต์ ตบมือด้วยกันครับ เรารู้สึกว่าเราเป็นหนึ่งในความรักของพระคริสต์หรือยังครับ เอเมนขอบคุณพระเจ้านะครับเรามาที่นี่เพื่อที่จะแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและนมัสการพระเจ้าด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์พระมหาราชา ข้าพระองค์จะเยินยอพระองค์ ถวายสาธุการแด่พระนามของพระองค์เป็นนิจการ ข้าพระองค์จะถวายสาธุการแด่พระองค์ทุกๆวัน สรรเสริญพระนามของพระองค์เป็นนิจการ พระเจ้านั้นยิ่งใหญ่และสมควรจะสรรเสริญอย่างยิ่ง ความใหญ่ยิ่งของพระองค์นั้นเหลือจะหยั่งรู้ คนชั่วอายุหนึ่งจะสรรเสริญพระราชกิจของพระองค์ให้คนอีกชั่วอายุหนึ่งฟัง และประกาศกิจการอันทรงอานุภาพของพระองค์ ข้าพระองค์จะภาวนาถึงสง่าราศีอันรุ่งโรจน์ของความสูงส่งของพระองค์ และถึงพระราชกิจอัศจรรย์ของพระองค์ มนุษย์จะกล่าวถึงอานุภาพแห่งกิจการอันน่าเกรงขามของพระองค์ และข้าพระองค์จะเล่าถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์เขาทั้งหลายจะโฆษณาข่าวเลื่องลือถึงความดีอันอุดมของพระองค์ออกมาและจะร้องเพลงถึงความชอบธรรมของพระองค์เราจะร้องเพลงถึงความชอบธรรมของพระเจ้าถึงความยิ่งใหญ่และสง่าราศีของพระเจ้าเราจะถวายสาธุการแด่พระเจ้าด้วยกัน
สาธุการพระนามในแผ่นดินที่ทรงบูรงงามที่ พระพรเทเหมือนดังแม่น้ำสาธุการพระนาม สาธุการพระนามเมื่อฉันโลกในพื้นดินอาวาสไม่ต้องเดินผ่านหนทางกันดารสาธุการพระนาม
สาธุการพระนาม
ที่พระองค์เทลงมาฉันขอสรรเสริญแม้ความมืดมืดมืดข้าเข้ามาฉันยังสรรเสริญสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุดสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด สาธุการพระนามเมื่อตะวันส่องแสงทองลงมาเมื่อทุกสิ่งเป็นเหมือนปรารถนาสาธุการสาธุการพระนาม
สาธุการพระนาม
สาธุการพระนามบนเสกาเดินร้องด้วยเสียงน้ำต้องเทปวดเมื่อยามเดินตามสาธุการพระนาม ทุกพระพรที่พระองค์เทลงมา ฉันขอสรรเสริญแม้ความมืดมืดคืนข้าเข้ามาฉันยังสรรเสริญสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุดสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด
เราจะร้องอีกรอบหนึ่งสาธุการพระนามพระเจ้า
สาธุการพระนามในแผ่นดินที่สมบูรณ์งดงามที่พระพรเป็นเหมือนน้ำแม่น้ำสาธุการพระนาม
สาธุการพระนาม
สาธุการพระนามเมื่อฉันโลกในแคว้นดินอาวาสไม่ต้องเดินผ่านหนทางกันดารสาธุการพระนาม ทุกพระพรที่พระองค์เทลงมาฉันขอสรรเสริญแม้ความมืดมืดคืนข้าเข้ามาฉันยังสรรเสริญสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระน พระเจ้าสูงสุดสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามสาธุการสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด
สาธุการพระนามพระเจ้า
สาธุการพระนามตะวันส่องแสงส่องลงมา สิ่งเป็นเหมือนภาชนะ สาธุการพระนาม สาธุการพระนามบนเส้นทางเดินล้อมด้วยเสียงนามต้องเจ็บปวดเมื่อยามเดินตามสาธุการพระนาม
ทุกพระพร
ทุกพระพรที่พระองค์เทลงมาฉันขอสรรเสริญ ไม่ความมืดมิดที่ขาดเข้ามาฉันยังสรรเสริญสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุดสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามสาธุการสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด
ทรงให้
ให้และทรงรับไป ทรงให้และทรงรับไป ฉันขอตัดสินใจ จะสรรเสริญเรื่อยไป ทรงให้และทรงรับไป ทรงให้และทรงรับไป ฉันขอตัดสินใจ จะสรรเสริญเรื่อยไป สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามสาธุการสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้า สาธุการสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามสาธุการสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด
สาธุการพระนาม
สาธุการพระนามของพระเจ้า
สาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้า
สาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด ทรงให้และทรงรับไป ทรงให้และทรงรับไป ฉันขอตัดสินใจ จะสรรเสริญเรื่อยไป ทรงให้และทรงรับไป ทรงให้และทรงรับไป ฉันขอตัดสินใจ จะสรรเสริญเรื่อยไปสาธุการสาธุก พระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุดสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด
พระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าประทานแผ่นดินที่โรมให้กับเราทั้งหลาย
โอ้พระเจ้าสรรเสริญพระองค์
พระเจ้าประทานการเลี้ยงดูในแต่ละวัน
สาธุการในพระนามของพระองค์ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์
ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าทรงอวยพระพรและคุ้มครองเราในแต่ละวันด้วยสรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าเราจะสรรเสริญพระเจ้าแม้ว่าที่แห่งนี้จะไม่มีใครรู้แต่เราจะสรรเสริญพระเจ้าเอเมน
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์ ในที่ลึกลับในที่เงียบสงัด ในนั้นพระองค์ทรงอยู่ ในที่ลึกลับชั่วเวลาที่ข้ากำลังรอ เฝ้าแต่พระองค์เพราะอยากรู้จักพระองค์ ข้าอยากรู้จักพระองค์อยากได้ยินเสียงพระองค์ข้าอยากรู้จักพระเจ้า
ข้าอยากรู้จักพระองค์
ข้าอยากรู้จักพระองค์ข้าอยากจะได้สัมผัสข้าอยากรู้จักพระเจ้า
ข้ากำลังไขว่คว้า
กำลังคอยมาไปสิ่งที่สูงสุด เมื่อข้าจะได้รางวัล ทำต่อไปข้าจะก้าวไปไม่มีสิ่งใด ที่จะทำได้ เพราะอยากรู้จักมากขึ้น
บอกกับพระองค์ว่าข้าอยากรู้จักพระองค์
ข้าอยากรู้จักพระองค์อยากได้ยินเสียงพระองค์ข้าอยากรู้จักพระเจ้า
ข้าอยากรู้จักพระองค์
ข้าอยากรู้จักพระองค์ข้าอยากจะได้สัมผัสข้าอยากรู้จักพระเจ้า
เราจะร้องอีกรอบหนึ่งในที่ลึกลับสรรเสริญพระเจ้า
ลึกลับในที่เงียบสงัดณที่นั้นพระองค์ทรงอยู่ ในที่ลึกลับชั่วเวลาที่ข้ากำลังรอ มาในพระองค์เพราะอยากรู้จักพระองค์
ข้าอยากรู้จักพระองค์สรรเสริญพระเจ้า
ข้าอยากรู้จักพระองค์อยากได้ยินเสียงพระองค์ข้าอยากรู้จักพระเจ้า
บอกกับพระองค์อีกครั้งว่าข้าอยากรู้จักพระองค์
ข้าอยากรู้จักพระองค์ข้าอยากจะได้สัมผัสข้าอยากรู้จักพระเจ้า
ให้เราแสวงหาพระเจ้าด้วยกันขอคว้าหาพระองค์
ลอยลอยมาไปที่สูงสูง เพื่อข้าจะได้รางวัล ทำต่อไปข้าจะก้าวไปไม่เสียดายที่จะพอได้ เพราะอยากรู้จักมากขึ้น
ข้าอยากรู้จักพระเจ้า
ข้าอยากรู้จักพระองค์อยากได้ยินเสียงพระองค์ข้าอยากรู้จักพระเจ้า
ข้าอยากรู้จักพระองค์
ข้าอยากรู้จักพระองค์ข้าอยากจะได้สัมผัสข้าอยากรู้จักพระเจ้า
ข้าอยากรู้จักพระองค์
ข้าอยากรู้จักพระองค์อยากได้ยินเสียงพระองค์ข้าอยากรู้จักพระเจ้า ข้าอยากรู้จักพระองค์ข้าอยากจะได้สัมผัสข้าอยากรู้จักพระเจ้า ข้าอยากรู้จักพระเจ้า โอ้
ขอบคุณสรรเสริญพระเจ้า
ฮาเลลูยา
ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้า ขอมอบชีวิตของเราไว้กับพระองค์ ให้เราแสวงหาพระเจ้าด้วยการอธิษฐาน การวิงวอนและการขอบพระคุณ ให้เราสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันด้วยการอธิษฐานข้าแต่พระเจ้าพระบิดา สรรเสริญพระเจ้า เราทั้งหลายได้ยกเสียงของเราขึ้นร้องเพลงนมัสการพระเจ้าในเวลานี้ข้าแต่พระบิดาเจ้าโปรดสัมผัสจิตใจของเราทั้งหลายโปรดสัมผัสจิตวิญญาณของเราทั้งหลายเพื่อเราจะได้รับความรักที่มาจากพระองค์เป็นความรักประเสริฐที่พระเจ้าปรารถนาที่จะให้เราทั้งหลายและให้เราทั้งหลายที่จะนำพระพรของพระเจ้านี้และความรักของเราไปสู่เพื่อนบ้านของเราด้วยสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระเจ้า ให้เราร้องเพลงกับพระเจ้าด้วยกัน บอกกับพระองค์ว่าพระองค์ดี พระองค์ทรงอภัยในความผิดบาปของเราพระองค์ปรารถนาที่จะให้เราเดินอยู่ในทางของพระเจ้า
ทรงนำข้าสำนึกบาป ความชอบธรรมนำข้าไกลพระองค์ พระเมตตา ทรงเปลี่ยนข้าเหมือนพระองค์ พระองค์ทรงรักข้ามากมาย ในทุกๆวันข้าสรรเสริญด้วยเสียงเพลง เทใจ ข้านมัสกา
บอกกับพระองค์ว่าพระองค์ดี
ร พระองค์ดี พระองค์ดี
ใช่แล้วพระองค์เจ้าข้าพระองค์ดี
ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงนิรันดร์พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงนิรันดร์
เพราะพระคุณของพระองค์ไม่มีที่สิ้นสุด
เพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุดความงดงามไม่มีโลกเลือนพระเมตตาทรงดำรงอยู่ ตลอดกาล
เพราะพระคุณ
เพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุดความงดงามไม่มีโลกเลือนพระเมตตาทรงดำรงอยู่ ตลอดกาล
เพราะพระคุณไม่มีที่สิ้นสุด
เพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุดความงดงามไม่มีโลกเลือนพระเมตตาทรงดำรงอยู่ ตลอดกาล
ร้องกับพระองค์ว่าพระกรุณาของพระองค์
พระกรุณา ทรงนำข้าสำนึกบาป ความชอบธรรมนำข้าไกลพระองค์ เมตตา พระเมตตา ทรงเปรียบข้าเหมือนพระองค์ พระองค์ทรงรักข้ามากมาย ในทุกๆวันข้าสรรเสริญด้วยเสียงเพลง เทใจ ข้านมัสกา
บอกกับพระองค์ว่าพระองค์ดีสรรเสริญพระเจ้า
ร พระ องค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงนิรันดร์พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงนิรันดร์พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงนิรันดร์พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงนิรันดร์ เพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุดความงดงามไม่มีลบเลือนพระเมตตาทรงดำรงอยู่ ตลอดกาลเพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุดความงดงามไม่มีลบเลือนพระเมตตาทรงดำรงอยู่ ตลอดกาลเพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุดความงดงามไม่มีลบเลือนพระเมตตาทรงดำรงอยู่ ตลอดกาล
เอเมน ขอบคุณพระเจ้าเพราะพระคุณของพระเจ้าไม่มีวันสิ้นสุดพระคุณของพระเจ้าเป็นพระคุณที่ใหม่เข้ามาในแต่ละวันในชีวิตของเรา ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระเจ้าขอบคุณในพระคุณของพระเจ้าและความรักมั่นคงของพระองค์ พระวจนะของพระเจ้าบอกว่า ถ้าเราทั้งหลายจะว่าเราไม่มีบาปเราก็ลวงตนเอง และสัจจะไม่ได้อยู่ในเราเลย ถ้าเราสารภาพบาปของเรา พระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมจะทรงโปรดยกบาปของเรา และจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้น และถ้าผู้ใดทำบาป เราก็มีพระองค์ผู้ทูลขอพระบิดาเพื่อเรา คือพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเที่ยงธรรมนั้นและพระองค์ทรงเป็นผู้ลบล้างพระอาชญาที่ตกกับเราทั้งหลาย เพราะบาปของเราและไม่ใช่แต่บาปของเราผู้เดียวแต่ของมนุษย์ทั้งปวงในโลกด้วยให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานกับพระเจ้าพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้เมตตาพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่มีพระคุณใหญ่หลวงในชีวิตของเรา จะอภัยในความผิดบาปของเราให้เราอธิษฐาน สารภาพบาปของเราต่อพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา เราทั้งหลายเข้ามาอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า บางคนยังกระวงในความผิดบาปที่ได้ทำ ที่ได้พูดที่ได้คิด ข้าแต่พระบิดาเจ้าโปรดเมตตาข้าพระองค์และพี่น้องของข้าพระองค์ ที่กำลังสำนึกในความผิดบาปนั้น กำลังทูลขอกับพระเจ้า ขอพระเจ้าโปรดเมตตาเราทั้งหลาย ที่จะ อภัยในความผิดบาปของเรา และยิ่งกว่านั้นขอพระเจ้าที่จะเสริมกำลังเราทั้งหลาย เพราะเราเองไม่สามารถที่จะต่อสู้กับอำนาจเนื้อหนัง ความต้องการ ฝ่ายเนื้อหนังได้แต่ถ้าเราพึ่งในพระเจ้า เราพึ่งในพระคุณของพระเจ้า พึ่งในความรักและความเชื่อของพระเจ้าเราจะสามารถเอาชนะสิ่งเหล่านั้นได้ เอเมนขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าโปรดเมตตา อธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ครับพี่น้องเราจะร้องเพลงเพลงหนึ่ง สรรเสริญพระเจ้า ขอพระเจ้าที่จะซ่อนเราทั้งหลายไว้ใต้ปีกอันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าปกคลุมเรา ด้วยพระหัตถ์อันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ภายใต้ ปีกพระองค์ โปรดคุ้มข้า ด้วยพระหัตถ์อันยิ่งใหญ่ เมื่อพายุพัดมา และฟ้า คำราม ข้าจะบินขึ้นไป อยู่กับพระองค์ เพราะทรงเป็นราชา สิ่งใดๆข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า
ให้เราสงบใจกับพระพักตร์ของพระเจ้า
วิญญาณ พระสงบ ในพระ เย ซู โดยฤทธิ์อำนาจ ข้ายอมและไว้ วางใจ เมื่อพายุพัดมาและฟ้า คำราม ข้าจะบินขึ้นไป อยู่กับพระองค์เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า
เราจะร้องเพลงนี้เพลงหนึ่ง
สอน
เอเมนพระเจ้าพระบิดาเจ้า โปรดซ่อนพี่น้องของข้าพระองค์
ภายใต้
เมื่อปัญหาอุปสรรคเข้ามาหาเขา ให้พระหัตถ์อันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าคุ้มครองเราทั้งหลาย คุ้มครองจิตใจเราทั้งหลายให้อยู่ในพระคุณและความรักของพระเจ้า
พระ
เมื่อพายุพัดมาและฟ้า คำราม ข้าจะบินขึ้นไป อยู่กับพระองค์เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า
วิญญาณพักสงบ
วิญญาณพักสงบ ในพระ เย ซู โดยมี อำนาจ ข้ายอมและไว้วางใจ เมื่อพายุพัดมาและฟ้า คำราม ข้าจะบินขึ้นไป อยู่กับพระองค์เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า
เอเมนขอบคุณพระเจ้า ขอเชิญพี่น้องนั่งลงครับ